ที่ห้องแตรทอง 1 ศูนย์สวัสดิการท่าเรือแหลมฉบัง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เรือโทยุทธนาโมกขาว ผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง ได้เป็นประธานในพิธีมอบเงินสนับสนุน โครงการพัฒนาภาษาอังกฤษสำหรับเยาวชน ในพื้นที่โดยรอบท่าเรือแหลมฉบัง ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการความรับผิดชอบต่อสังคม CSR ที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 12 โดยในปีงบประมาณนี้ได้มอบเงินสนับสนุนรวมทั้งสิ้น 3,150,000 บาท ให้แก่โรงเรียนในพื้นที่ 3 เทศบาล รวม 7 แห่ง โดยมีนางสิริมา กีรตยาคม รองผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง พร้อมด้วยนางพรทิพาทวีนุช ผู้อำนวยการกองบริหารงานทั่วไป นางสาวณัฐอนันตาจินดาพงษ์เจริญ ผู้อำนวยการกองแผนงาน และนางสิริพรชนวานิช ผู้ช่วยผู้อำนวยการกองบริหารงานทั่วไปท่าเรือแหลมฉบัง และคณะผู้บริหารท่าเรือแหลมฉบัง ผู้บริหารโรงเรียน ผู้นำชุมชน ตัวแทนนักเรียนและสื่อมวลชนเข้าร่วมพิธี โดยเรือโทยุทธนากล่าวว่า การดำเนินการโครงการดังกล่าวท่าเรือแหลมฉบัง มุ่งหวังพัฒนาเยาวชนให้มีทักษะทางภาษาอังกฤษ ทั้งในด้านของการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน โดยมีการจัดหาครูต่างชาติประเภท Non-Native มาเสริมการเรียนการสอน พร้อมส่งเสริมครูไทยในพื้นที่ให้สามารถต่อยอดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยโรงเรียนที่ได้รับการสนับสนุนนั้นมีทั้งหมด 7 โรงเรียน ได้แก่โรงเรียนบ้านบางละมุง นักเรียน 178 คน ครูต่างชาติ 1 คน โรงเรียนวัดใหม่เนินพยอม นักเรียน 616 คน ครูต่างชาติ 1 คน โรงเรียนวัดจุกกระเชอนักเรียน 658 คน ครูต่างชาติ 1 คน โรงเรียนอนุบาลบางละมุง นักเรียน 1,089 คน ครูต่างชาติ 2 คน โรงเรียนบ้านนาวัง นักเรียน 243 คน ครูต่างชาติ 1 คน โรงเรียนบ้านโรงหีม นักเรียน 310 คน ครูต่างชาติ 1 คน และโรงเรียนบ้านโป่งสะเก็ด นักเรียน 1,059 คน ครูต่างชาติ 2 คน ซึ่งโครงการนี้ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2556 ใช้งบรวมกว่า 71 ล้านบาท โดยมุ่งหวังให้เยาวชนในชุมชนรอบท่าเรือมีโอกาสเรียนรู้ภาษาอังกฤษอย่างมีคุณภาพ สอดคล้องกับการพัฒนาทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 และเพื่อให้เยาวชนสามารถเติบโตเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีศักยภาพ พร้อมก้าวสู่สากลในอนาคต
วันนี้นะครับในส่วนของท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ก็ได้มามอบเงินสนับสนุนให้กับโครงการพัฒนาภาษาอังกฤษให้กับน้องๆที่อยู่ในชุมชน โดยรอบท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย 3 เทศบาลด้วยกันนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเทศบาลนครแหลมฉบัง เทศบาล บางละมุงและก็เทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ยทั้งหมด 7 โรงเรียนนะครับซึ่งเป็นทุนการศึกษาที่ท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยได้ มีโครงการตั้งแต่ปี 2556 แล้วนะครับปัจจุบันก็ 12 ปีแล้วนะครับ ภาพรวมของงบประมาณที่การท่าเรือได้สนับสนุนภาพรวมโครงการนี้เฉพาะโครงการนี้นะครับอยู่ที่ประมาณสัก 71 ล้านบาท นะครับโดยในปีนี้นะครับในส่วนของภาคเรียนที่ 1 ของปีพ.ศ. 2568 เนี่ยปีการศึกษา 2568 เนี่ยนะครับ วงเงินที่จะ สนับสนุนการศึกษานะครับจะอยู่ที่ 3,150,000 บาทนะครับก็สำหรับทำกิจกรรมให้กับน้องๆที่อยู่ใน 7 โรงเรียนของ 3 เทศบาลด้วยกัน นะครับเพื่อเป็นการไป อะไรครับพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษให้กับน้องๆนะครับอย่างที่ท่าเรือแหลมฉบังได้ดำเนินการมาตลอด 12 ปีที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่มีความต่อเนื่องนะครับแล้วก็พัฒนาได้จริงนะครับทั้ง โรงเรียนที่เกี่ยวข้องก็ ทุกโรงเรียนนะครับก็ให้การยอมรับกับโครงการในลักษณะนี้เนื่องจากส่งถึงมือน้องๆที่จะได้รับการพัฒนาโดยตรงจริงๆนะครับก็ถือเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ท่าเรือแหลมฉบังได้มีส่วนร่วมในการพัฒนา น้องๆที่จะเป็นเยาวชน ที่ มีอนาคตที่ก้าวไกล สำหรับประเทศไทยต่อไปในอนาคตนะครับ